เล่าไปเรื่อย เสือสมิง เรื่องราวระทึกขวัญนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ในผืนป่าดงพญาเย็นที่ยังคงอุดมไปด้วยสัตว์ป่าและป่าดิบหนาทึบ ป่าที่ขึ้นชื่อว่ามีทั้งความงามของธรรมชาติ และความลึกลับเกินคาดเดา ใครได้ย่างเท้าเข้าไปในป่าแห่งนี้ หากไม่มีความชำนาญก็อาจจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย จบ เอ็งจะเอาจริงหรือ เสียงตะโกนจากชายวัยกลางคนรูปร่างใหญ่ ผิวคล้ำแดด ก้องมาจากหน้าบ้านไม้ใต้ถุนสูงหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ใกล้ชายป่า พรานจบ หรือทิดจบ หนุ่มวัย 20 ปลายๆที่เพิ่งแต่งงานและมีลูกน้อยวัยแบเบาะ ได้แต่ยิ้มแห้งให้พรานขุน ชายผู้มากประสบการณ์และเป็นอดีตสหายของพ่อเขา เออ ก็ลองเบิ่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 งนะครับลุงขุน พ่อเคยเล่าหลายเทื่อเรื่องฮาง เรื่องโป่ง เรื่องเสือสมิง แต่ผมยังบ่เคยลองกับตัวเองเลยสักเทื่อ ลุงขุนหัวเราะเสียงดัง ถ้ามันมาหาเอ็งบนฮาง เอ็งอย่าได้มาโทษข้าเด้อ จบยิ้มตอบ เขาเติบโตมากับเรื่องเล่าระทึกขวัญรอบกองไฟ เรื่องฮาง เรื่องผีป่า เรื่องสมิง เรื่องเงือก เรื่องเสือที่กลายร่างเป็นคน เขาไม่เคยคิดจะเชื่อจริงจัง แต่เมื่อลองเข้ามาอยู่ในป่าลึกแล้ว เสียงลมพัดผ่านยอดไม้สูงกับความเงียบสงัดของกลางคืนมันก็ชวนขนลุกอยู่ไม่น้อย ช่วงเช้าวันนั้น จบตื่นแต่ฟ้ายังมืด ภรรยาชื่อแม่คำผาง ตื่นมาเตรียมข้าวห่อให้สามีด้วยใบตองสดใหม่ จัดของใส่ย่ามผ้าใบ ทั้งข้าวเหนียว หมูทอด ปลาย่างและน้ำต้มจากน้ำบ่อบ้าน ไปดีมาดีเด้อพ่อจบ อย่าไปไกลโพดเด้อ บ่เป็นหยังดอก ผมเลือกโป่งใกล้เขาให้นี่ละ เขาหลอกเมีย เพราะความจริงเขากำลังจะเข้าป่าลึกกว่าทุกเทื่อที่ผ่านมา จบเดินเท้าเข้าป่าตั้งแต่ฟ้ายังสาง เสียงไก่ป่าร้องขันจากแนวไม้ด้านทิศตะวันออก เสียงลมพัดกรูตามแนวเขาไฮ่ สัตว์เล็กสัตว์น้อยอย่างกระต่ายป่ากำลังออกมาหากิน บรรยากาศสงบเงียบผิดปกติ ป่านี่เงียบโพด หรือว่ามีของใหญ่อยู่แถวนี้ เขาคิดในใจ หลังจากเดินตัดป่ากว่า 3 ชั่วโมง จบก็มาถึงโป่งเล็กๆ ที่เคยได้ยินลุงขุนเอ่ยถึง เป็นโป่งที่มีร่องรอยการขุดกินดินโป่งของสัตว์ใหญ่ชัดเจน บริเวณรอบๆ มีรอยตีนขนาดใหญ่คล้ายรอยเสือ จบย่อตัวลงสัมผัสรอยตีนด้วยมือเปล่า แม่นรอยเสือแท้ๆ หือ หรือว่าจะเป็น เสียงคิดยังไม่ทันจบ ใจก็เริ่มเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาเลือกต้นไม้ใหญ่ข้างโป่ง ที่ทั้งสูงและมีตำแหน่งเหมาะจะผูกห้าง ใช้เชือกที่เตรียมมาผูกถึงไม้ใบไผ่จนกลายเป็นห้างขนาดพอเหมาะ พอตกเย็นเขาก็ขึ้นไปนั่งบนห้างเรียบร้อย พร้อมปืนยาวข้างกาย แสงจันทร์สาดลงมาผ่านยอดไม้ พอให้เห็นโป่งด้านล่างได้ลางๆ จบนั่งนิ่ง ปืนพาดไว้บนตัก สายตามองไปรอบๆ ข้าวใบตองยังไม่แกะกิน เสียงจักจั่นร้องแข่งกับจิ้งหรีดในความเงียบงัน ตีด แกรก เสียงใบไม้แห้งแถวนั้นดังขึ้น ทำให้จบต้องก้มมอง ชายคนหนึ่ง สวมเสื้อม่อฮ่อมเก่า กางเกงขาก๊วยมายืนอยู่ใต้ห้างแล้ว เขาแหงนหน้าขึ้น ดวงตาสีแดงวาวในความมืดสะท้อนกับแสงจันทร์ อ้าย ลงมาแน่ เฮาอยากเว้าด้วย เสียงแหบต่ำ เย็นยะเยือกผิดธรรมชาติ ใบหน้าชายผู้นั้นซีดเซียวเหมือนคนอดนอนหลายคืน จบใจหายวาบ เขายกปืนขึ้นช้าๆ แต่ยังไม่ลั่นไก บ่ลงดอก เขาพึมพำเสียงเบา ถ้าเจ้าสิเป็นผีหรือเป็นสมิง บ่ต้องมาหลอกกัน ชายผู้นั้นหัวเราะเบาๆ บ่ได้มาหลอก มาเตือน เจ้ากำลังอยู่ในแดนของมัน พรานจบกำปืนแน่น ใจเต้นรัวข่มความกลัวไม่ไหว ภาพที่เห็นต่อไปทำให้เขาเกือบลืมหายใจ เงาร่างบางอย่างก้าวออกจากพงหญ้าเงียบกริบ เสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ ขนแถบสีทองสลับดำเงาวาวใต้แสงจันทร์ ตัวยาวเกือบ 2 เมตร แผ่นหลังเกร็ง แขนขาแข็งแรง เจ้าสัตว์ร้ายเดินช้าๆ เข้ามาหาชายลึกลับคนนั้นแล้วคำรามเสียงต่ำ กร ชายผู้นั้นไม่ได้แสดงท่าทีกลัวใดๆ ตรงกันข้าม เขาแสยะยิ้มแล้วค่อยๆ งอตัว คุกเข่า ร่างของเขาค่อยๆ บิดงอ ส่งเสียงกระดูกลั่นดังกรอบแกรบ มือเท้าเริ่มยาวขึ้น หน้ากลายเป็นปากยาวคล้ายเสือ สมิง จบพึมพำ เขาตั้งใจจะยิงแต่ไม่กล้ายิงสุ่ม ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่คิดล่ะ แล้วถ้าเขาฆ่าคนจริงๆ เข้าจะเป็นเวรเป็นกรรมไหม แต่แล้วเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น สมิงพุ่งเข้าหาเสือลายพาดกลอนทันที เสียงฟัดกันดังสนั่น ใต้ห้างทั้งเสียงคำราม เสียงเล็บข่วนกัน เสียงขนปะทะขน พรานจบไม่อาจละสายตาไปได้ เสียงคำรามของสัตว์ร้ายทั้งสองดังสั่นป่า ความเงียบสงัดของผืนดินเปลี่ยนเป็นสมรภูมิใต้แสงจันทร์ เสือสมิงและเสือลายพาดกลอนพุ่งเข้าหากันด้วยแรงอาฆาต มันไม่ใช่แค่การแย่งชิงพื้นที่ มันเป็นการฟัดกันระหว่างสองวิญญาณนักล่า กร เพี้ย เสียงเล็บปะทะกัน เสียงเนื้อฉีก เสียงข่วน เสียงกัดจนขนปลิวว่อน เสือสมิงดูเหมือนจะได้เปรียบตอนต้น มันมีไหวพริบของมนุษย์เจือปนอยู่ในตัว มันรู้จุดอ่อนของสัตว์ มันโจมตีต่ำ กัดที่โคนขาเสือ แต่เสือลายพาดกลอนตัวนี้ มันคือเจ้าถิ่น มันไม่เคยมีศัตรูตัวไหนล่วงล้ำเข้ามาถึงโป่งนี้แล้วรอดออกไปได้ และมันไม่ยอมให้ตัวประหลาดที่กลายร่างจากคนนี้ยึดครองพื้นที่แน่นอน จบเอ้ย พรานหนุ่มพึมพำ เหงื่อซึมตามขมับแม้อากาศจะเย็น เขาพยายามตั้งสติ รู้ว่าถ้าทั้งสองตัวนี้รู้ตัวว่ามีคนอยู่บนห้าง เขาอาจตกเป็นเป้าหมายต่อไป เสียงฟัดยังไม่หยุด เลือดสาดบนผืนดินรอบโป่ง เสือสมิงเริ่มถอย มันเริ่มเสียเปรียบ ร่างของมันแม้จะมีแรงมหาศาล แต่พลังชีวิตของมันก็กลับลดลงทุกครั้งที่มันฟาดฟัน มันเหมือนร่างนั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อสู้แบบสัตว์ป่าจริงๆ ไอ้ลายตะปบเข้าเต็มซี่โครงซ้ายของเสือสมิง เล็บมันคว้านเนื้อจนเห็นกระดูก เสือสมิงร้องลั่น พยายามจะหนีแต่หนีไม่ได้ เสือลายไม่ปล่อย พรานจบคว้าปืนขึ้นพาดบ่า นิ้วแตะไกเบาๆ ใจเย็นๆ อย่ายิงมั่ว เดี๋ยวมันหันมาทั้งคู่ ทันใดนั้น เสือสมิงสะบัดตัวพุ่งออกจากวง แต่ถูกเสือลายตะครุบจากด้านหลัง มันกัดเข้าที่ท้ายทอย ลากกลับเข้ามากระแทกโคนไม้ เสียงกิ่งไม้แห้ม เสียงคำรามต่ำของเสือสมิงกลายเป็นเสียงครางโหยหวนปนเสียงมนุษย์ อ้า อย่า หยุด เสียงนั้นไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เป็นเสียงมนุษย์ เสียงผู้ชายที่พยายามพูดออกมา เสียงที่แผ่วลงทุกขณะ พรานจบเบิกตากว้าง เขาเคยได้ยินแต่เรื่องเล่า แต่ครั้งนี้เขาได้เห็นของจริง เสือสมิงดิ้นรนครั้งสุดท้าย แล้วร่างของมันค่อยๆ หยุดนิ่ง แต่ไอ้ลายยังไม่จบ มันกัดซ้ำอีกสามสี่ครั้ง ก่อนจะยืนนิ่งอยู่บนร่างของเสือสมิง ตัวมันหอบเหมือนเหนื่อยสุดชีวิต มันหันหน้ามามองขึ้นบนห้าง พรานจบแข็งค้าง ลมหายใจติดขัด ดวงตาสองข้างของไอ้ลายจ้องมาที่เขา ในวินาทีนั้น เขารู้ ไอ้ลายรู้ว่าเขาอยู่บนห้าง บัดซบ จบพึมพำ ไอ้ลายขยับเท้าหนึ่งก้าว แล้วอีกหนึ่งก้าว หูของมันเงี่ยฟัง กล้ามเนื้อขาหลังขึงแน่นเตรียมพุ่ง ปัง เสียงปืนดังลั่น ความเงียบของป่ารอบโป่งหายไปทันที จบลั่นไก กระสุนวิ่งตรงเป้า มุดเข้าตาขวาของไอ้ลาย เสียงเนื้อระเบิดตามแรงกระสุน หัวของมันสะบัดไปด้านข้างอย่างแรง เลือดพุ่งจากเบ้าตาเหมือนน้ำพุ มันร้องคำรามสั้นๆ แล้วล้มทั้งตัว ตะเกียกตะกายเพียงไม่กี่วินาที ก่อนที่มันจะนอนนิ่งไม่ไหวติง จบนิ่ง เหงื่อท่วมตัว ลมหายใจติดๆ ขัดๆ เขานั่งอยู่อย่างนั้นเกือบชั่วโมง ไม่กล้าขยับ ไม่กล้ากระพริบตา ไม่แน่ใจว่าเขาฆ่าสิ่งที่เป็นสัตว์ หรือเป็นวิญญาณ หรืออะไรแน่ จนแสงอาทิตย์แรกของเช้าตรู่สาดลอดยอดไม้ลงมา เขาจึงค่อยๆ ปีนลงจากห้าง เขาเดินไปดูศพเสือสมิง มันกลายกลับมาเป็นร่างคน คนในหมู่บ้านหรือเปล่า ไม่ใช่ใครที่เขารู้จัก แต่ใบหน้าซีดเซียวเหมือนศพที่ถูกแช่น้ำมานาน เสือลายพาดกลอนนอนตายอยู่ไม่ห่างกัน กลิ่นเลือดคละฟุ้งไปทั่วบริเวณ จบไม่พูดอะไร เขาเดินจากตรงนั้น ไม่กลับมาที่โป่งนั้นอีกเลย หลังจากเหตุการณ์ เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน จบไม่ได้บอกใครถึงเรื่องเสือสมิง เขาเพียงบอกว่าเจอเสือสองตัวกัดกัน แล้วเขายิงตัวที่ยังไม่ตายเพราะกลัวมันจะมาหาเขา ลุงขุนฟังแล้วพยักหน้าเบาๆ เจ้ารู้จักแยกแยะระหว่างอะไรคือความจริง อะไรคือความจำเป็น เอ็งยังเอาตัวรอดได้ ก็ดีแล้ว แม้คำผางจะซักถาม แต่จบก็ไม่เคยเล่าเรื่องเสือสมิงให้ใครฟังอีกเลย ในใจเขา เขารู้ว่ามันคือของจริง และเขาโชคดีที่ยังได้กลับมาเลี้ยงลูกเมีย เวลาผ่านไปหลายปี พรานจบไม่เคยนั่งห้างใกล้โป่งนั้นอีกเลย ถึงแม้จะยังคงล่าสัตว์บ้างเพื่อยังชีพ แต่เขาระมัดระวังมากกว่าเดิม และในทุกค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เขายังฝันถึงดวงตาของไอ้ลาย กับเสียงหัวเราะแผ่วๆ ของเสือสมิงใต้ห้าง
ไว้พบกันใหม่ <laughs>